สวัสดีครับ Bible Talk กับ ออโปร ครั้งนี้ให้ชื่อที่น่าสนใจว่า วิหารนี้เพื่อถวายเกียรติ <laughs> หมายความว่ายังไงเดี๋ยวติดตามนะครับ คือผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เมื่อเชื่อแล้วก็รับใช้พระเจ้าอย่างหนักเพื่ออยากถวายเกียรติพระเจ้าในทุกๆด้าน พอมาอายุระดับหนึ่งนะครับ พอมาดูตัวเองว่าทำไมมันโทรมอย่างนี้นะฮะ ก็เลยคิดว่าการถวายเกียรติพระเจ้าไม่ใช่เพียงเกิดผลมากในเรื่องของปริมาณอย่างเดียว แต่ว่าเรื่องตัวเราก็ต้องดูแลด้วย จึงได้ปรับเปลี่ยนเพื่อจะถวายเกียรติพระเจ้าได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ เมื่อเราคิดอย่างนี้สิ่งที่ต้องตระหนักคือสิ่งแรกก็คือว่าเราเป็นวิหารของพระวิญญาณของพระเจ้า เป็นที่ที่พระเจ้าประทับอยู่และทำงานผ่านเรา ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าบอกไว้อย่างนั้นนะว่าเราเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเราให้วิหารไม่แข็งแรง ถ้าวิหารไม่แข็งแรงมันก็รับน้ำหนักหรือว่าความทนทานไม่ได้ หรือว่าถ้าเราเผชิญในการทุกข์ยากลำบากหรือการรับใช้พระเจ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีใช่ไหมครับ ความเป็นจริงแล้วพระเจ้าห่วงใยเรามาก ในวิญญาณและร่างกายของเราด้วย ในหนึ่งยอห์นบทที่สาม ได้บอกว่าพระองค์ปรารถนาให้พลานามัยของเรานั้นแข็งแรงใช่ไหม ให้มีความสุขทุกประการดังวิญญาณ แสดงว่าวิญญาณของเราภายในพระคริสต์แข็งแรง พระองค์ก็ต้องการให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วย เราจะทำแข็งแรงได้ให้มันแข็งแรงได้อย่างไร หนึ่งในจำนวนนั้นคือวินัยครับ หนึ่งโครินธ์บทที่เก้าข้อยี่สิบเจ็ดพระคัมภีร์บอกว่าเปาโลทุบตีเนื้อหนังให้มันอยู่มือ เพื่อเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแล้ว เกรงว่าจะใช้การไม่ได้ นั่นหมายความว่าไง ถ้าร่างกายไม่แข็งแรง มันก็จะสามารถทำอะไรไม่ได้ดี คำว่าวินัยคือความสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องนะอะไรที่ทำต่อเนื่องกับชั่วคราวนี่ผลมันจะต่างกัน เพราะการต่อเนื่องเนี่ยมันจะถาวรทำให้เราแข็งแรงได้อย่างดี เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักจัดตารางเวลาแล้วฝึกนะครับเป็นเป็นวินัยให้เกิดขึ้นกับเราดังนั้นถ้าร่างกายของเราแข็งแรงเนี่ยไม่เป็นเพียงแต่ร่างกายแข็งแรงให้มันดูดีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือร่างกายเราแข็งแรง เราจำเป็นต้องให้ร่างกายของเรานั้นเกิดผลมากเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้า เพราะร่างกายดูดีไม่การันตีบอกว่าเราจะเกิดผลมาก ยกเว้นเราร่างกายของเรานั้นได้มีส่วนในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า การดูแลให้ดูดีในร่างกายนั้น ก็ได้รับความรับผิดชอบในส่วนหนึ่งคือเรารักษาพระวิหารของพระเจ้าให้สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าจะให้ได้ดีที่สุดคือ เราจำเป็นต้องดูแลร่างกายวิหารของพระเจ้าเนี่ยให้สมบูรณ์และแข็งแรงที่พร้อมที่เป็นฐานะปุโรหิตของพระเจ้า คือปฏิบัติพระเจ้าให้ได้อย่างดีที่สุด ผ่านสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรง และสุขภาพวิญญาณจิตของเราที่เติบโตขึ้นด้วย เอเมนไหมครับ เอเมนครับหนุนน้ำใจพี่น้องสองโครินธ์บทที่ห้าข้อเก้าเหมือนเปาโลบอกว่าข้าพเจ้าตั้งเป้าของข้าพเจ้าว่าจะอยู่ในร่างกายนี้หรือไม่อยู่ก็ดี จะทำตัวให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในร่างกายนี้เราจะดูแลร่างกายนี้เพื่ออะไรเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าครับหนุนน้ำใจเราในการเดินกับพระเจ้าร่วมกันอย่างมีความหมายครับ สวัสดีครับ